ผมว่าต้องมีไฟด้วยครับ นี่นะครับ โอ้โห จะธรรมดานะครับ เราก็พบกับหนุ่มหน้ามนคนตัว ต. กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ ผมจะทำผัดพริกไทยนะครับ จิ้นงัวน้อยนะครับผม ผัดพริกไทยจิ้นงัวน้อยครับ นี่ครับ ส่วนประกอบส่วนเครื่องปรุงครับ พร้อมแล้วครับ ก็จะมีหอมขาวนะครับ มีพริกนะครับ มีหอมแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดไอ้
บ่าถั่วน้อยครับ
ยอดบ่าถั่วน้อยครับ นึกจื้อบ่ออก ผมเป็นคนไทยครับ อันนี้นะครับ ที่จิ้นงัวน้อยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นลีลานะครับ ที่ผมเป็นคนคิดนะครับ เขาเป็นคนทำนะครับ นี่ไปถึงมือผมแล้วก็ต้องมีไฟด้วยครับ นี่นะครับ โอ้โห จะธรรมดานะครับ นี่นะครับ ผัดพริกไทยครับ ปะโถ นี่เป็นสูตรนายตัว ต. นะครับ นี่นะ โอ้ นี่เลยนะครับ ไฟลุกปุ๊บปั๊บเลยนะครับ อันนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ อันนี้นี่เปิ้นฝึกมาจากผมนะครับ นี่นะครับ ผมเป็นคนสอนเปิ้นทำเองนะครับ ผัดแบบนี้นะครับ แต่มือถึงมือผมนะครับ อันนี้ผมขอยั้งให้วันนะครับ ผมเป็นคนคิดครับ เขาเป็นคนทำครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ นี่ครับ ใส่ยอดบ่าถั่วน้อยแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับ สูตรนายตัว ต. ครับ เดี๋ยวน้ำมันหอยมาใส่ครับ ต่อจับขนาดครับ โอ้ นี่นะครับ
อ๋อ เยี่ยมไปเลยละ
ครับ เดี๋ยวผมจะตักจิ้มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันจะลำอย่างใดนะครับผม ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดพริกไทยจิ้นงัวน้อยนะครับ ใส่ยอดถั่วน้อยนะครับ นี่เป็นสูตรนายตัว ต. นะครับ นี่ตักใส่จานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ท่านผู้ชมดูครับ นี่นะครับ โอ้โห น่ากินเลยครับ หน้าตาเป็นครับ โอ้ กลิ่นหอมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ แล้วพอสีสันมันน่ากินขนาดไหนครับ มีไฟลุกเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ผัดพริกไทยครับ ใส่ใบถั่วน้อยครับ จิ้นงัวน้อยนะครับ สูตรนายตัว ต. นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะจิ้มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันจะลำมกใดนะครับ โอ้ย ผัดพริกไทยครับ กินแล้วครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามถูกใจเพจเซาะว่าหากินของนายตัว ต. ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม